สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Donut Channel ค่ะวันนี้เราเล่นเกม SAKURASchoolSimulator ค่ะฮู้ซึ่งวันนี้เราจะมาทำรีวิวบ้านนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างนั้นไปดูกันเลย ซึ่งรีวิวบ้านของเรานั้นจะเป็นยังไงไป มารับชมกันนะคะ ก็คือเราก็จะแบบว่าลองเปลี่ยนสีไม่เอาดีกว่าเราแบบว่าปวดตา เพราะว่าอาจจะเห็นสีสว่างเกินไปจนปวดตานะคะ เราจะไม่ทำสิ่งนั้นไหม แต่เคยทำเราอยากได้บ้านลอยฟ้า แต่เราเคยจับได้นะ เราจำได้ว่ามันจะมาแถวๆนี้แถวๆนี้ นี่แถวนี้ ลองหาดูนะคะ เราก็ต้องดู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 โฮมอะไรอ่ะ กดไป เอ๊ะเฮ้ย มาอยู่ในบ้านเราได้ไงอ่ะ เป็นไปได้หรือ ก็น่าจะเป็นไปได้เขาเป็นไปแล้ว ไม่มีใครมาขายเลยอ่ะ แล้วข้างบนตกแต่งอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูสิ เราสามารถหดเล่นได้นะคะ ว้าย ตัวเราแบนหมดเลย โอเค ช่วยเราด้วยนะคะ ช่วยด้วย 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 โอ้ยไปทำคนไปนะ โอเค เราไม่น่าไปเล่นอันนั้นเลยนะทุกคน สภาพรับไม่ได้เบนทั้งเบนทั้งสูง หัวจะปวด ดูซิว่าเราจะขี่ได้ไหม ขนาด โอ้โห ห้า แบบนั้นคนเราต้องทำอะไร เดี๋ยวเราจะต้องเล่นใหม่นะคะ แล้วเราเอวเรา ไม่นะเอวทำไมเรา มันสูงมาก หู สูงมาก โห โอเคนะคนเดี๋ยวเราเกิดใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเกิดใหม่ก่อน โอเคกำลังเข้าเกม เข้าเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะ ดีนะที่ไม่สูงมาแบบนั้นนะ อุ้ยไม่อยากจะพูดมันจะแรงเกินไปใช่ มันจะแรงเกินไป เราไม่เอาบ้านนั้นนะคะ หลอน ก็คือไม่ได้หลอนอะไรหรอก โอ้คนเราแบบว่าคือหัวเราจะปวด คือไปเจออะไรที่แบบว่าอุบาทตามากเลย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คือลายสูงแปลกๆเหมือน ข้าวโพด ใช่เหมือนข้าวโพด เฮ้ยมันไม่มีทางเข้าใช่ไหมเนี่ย เรา โอ้นี่ไงทางเข้า ทางเข้าก็แปลกๆนะเหมือนเขาวงกต เอ้า ถ้ามันไม่ใช่ทางเข้าทางเข้ามันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ เฮ้ยข้างใน โอ้ โห แล้วเราต้องเข้าตรงไหนอ่ะเราเห็นข้างในแต่เราไม่รู้ว่าต้องเข้าตรงไหนก็คืออันนี้คือทางหลอกใช่ไหมใช่น่าจะทางหลอก เราจะรีวิวว่าโอเคนะคะทุกคนรอบบ้านก็จะเป็นแบบนี้มีต้นซากุระเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้มันเหมือน ปูน เหมือนกระเบื้องอะสีเหมือนกระเบื้องแล้วก็มีต้นซากุระสีไฟที่เราไม่เคยเห็นนะคะ อ๋อนี่ไงทางเข้าไม่อยู่ตรง แล้วเราก็ต้องเจอความผิดหวังอีกทีนะคะคือเราไม่เจอทาง เข้าบ้าน เราทนไม่ไหว ที่เข้านะคะก็คือ แบบว่างงมากเลยนะคะทางเข้าเข้าตรงไหนได้บ้าง ช่วยบอกที อ๋อ ก็คือทางเข้ามาทางเดียวนะคะคือตรงนี้ค่ะ นอกจากเรานั้นจะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลงไป โอเคก็จะมีต้นไม้รอบๆนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราพูดเราเกินไปอ่ะแล้วก็มีต้นซากุระนะคะเต็มไปหมด แล้วก็มีต้นไม้โอเคต่างๆนานา เดี๋ยวเรารีวิวข้างบนก่อนแล้วก็มีบันไดคือขรุขระมากเลย อะไรต้นมะพร้าวมีต้นอุ้ยแต่มันไม่ใช่สระว่ายน้ำมาสิ มันใช่เพราะว่ามันมีแม่น้ำแม่น้ำตก แล้วก็ที่พักเหมือนที่พักมากเลยอะจิปปี้จิปปี้ จิปปี้จิปปี้ทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่เหรอ นี่เหรอทางเข้าแป๊บนะ เรามาดูทางเข้าของที่นี่กันเถอะ แล้วโอ้โห คือทางเข้ามันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ แต่ทำไมต้องใช้เจ็ตแพ็คขึ้นมาด้วยเฮ้ย ทุกคน น่าระทึกกว่านี้ก็คือไฟสีม่วง แล้วก็อุ้ยไฟสีหลากหลายสีอุ้ยเห็นไหมนะ แบบว่าเหมือนที่นอนเจ้าหญิงนิทราน่ะ นิทราเนี่ยแบบว่า เจ้าหญิงนิชานไม่ใช่นิทาน นิทานก็คือแบบว่า ช่างเถอะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไง มีเก้าอี้ด้วยแล้วก็มีเห็ด เหมือนแบบว่าเป็นเห็ดที่มันสามารถทำอะไรเราได้แต่ไม่รู้เกมสร้างมาอย่างไงทำไมมันไม่ทำอะไรเรามีเปียโนด้วยแต่เราไม่เล่น อันนี้คืออะไรอ่ะกลมๆอ่ะแล้วก็เราแบบว่าภูมิใจที่สุดคือภูมิใจที่สุดในนี้คือแล้วก็มีเดี๋ยวพูดนะก่อนที่เราจะพูดว่าเรื่องที่เราภูมิใจที่สุดคือ โอ้โห มีต้นโอเคเรารู้แล้วว่าที่นี่คือหมู่บ้านเห็ดนั่นเอง หมู่บ้านเห็ดเพราะว่า อุ้ยตก เราไม่ขึ้นบันไดเราจะแพ็กเช็คแพ็ก ก็คือแบบว่าขนาดห้องนอนเราก็ยังมีเห็ดอยู่ข้างบนนะคะ โอเคอันนี้เหมือนห้องนอนเลยอ่ะมีต้นไม้รอบๆเต็มเลยแล้วก็สิ่งที่ น่าสะพรึงไปกว่านั้นคือ ต้นซากุระสีแดงที่แบบว่าเล็กๆอ่ะมาอยู่ตรงใต้เท้าเอ้ยไม่ใช่ ปลายเตียงไปอยู่ทำไมปลายเตียง ไว้ตรงนี้ไม่ได้หรือ นี่คืออะไร โอ้ ขอโทษนะคะอ๋อตรงนี้ยังมี ลืมสังเกตทุกคน ลืมสังเกต ปิดได้มิดชิดมากมั้ง นี่ตรงนี้ยังเห็น เข้าไปได้นะคะก็คือตอนแรกก็นึกว่ามีแค่ผืนเดียวแล้วบอกว่าปิดมิดชิดมากมั้ง เกือบพูดแต่ไม่สามารถพูดได้เพราะว่ามันมีอีกทางหนึ่ง โอเคก็ดีอยู่แล้วก็ มีเปลวไฟแบบสีมีแบบว่าสีแบบว่าที่เราเคยเห็นกับสีที่ม่วงปนอ่ะเขาทำได้ไงอ่ะมันแบบว่าใส่ เวทมนต์อ่ะ เวทมนต์วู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 เพียงสีม่วงปืนเลย แล้วก็ เหมือนเป็นพรมอ่ะพรมแดงแต่มันไม่แดงอ่ะควรคิดดูมันไม่แดงอุ้ย8 นาทีแล้วโอ้จะได้แค่หลังเดียวไม่ได้นะก็เราจะแบบ พูดไปนะคะมีบันไดโอ้โห2 ชั้นนั่นเนี่ยเข้าไปห้องนอนเราแล้วก็มีที่พักเหมือนที่พักอ่ะ อันนี้ด้วยมีพวกนี้อ่ะต่างๆนานานี่ จุดเปลวเพลิงได้ แล้วก็มีแม่ไม่ใช่แม่น้ำไม่เราจะพูดว่าแม่น้ำตกแต่ไม่ใช่ น้ำตกแล้วก็แอ่งน้ำเพราะว่ามันจะเป็นแอ่งน้ำนะคะ มันไปต่อไม่ได้มันไปสุดได้แค่นี้ เราก็เลยเรียกว่าแอ่งน้ำโอเคแล้วก็มีต้นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้นะคะ หัวจะปวดกับต้นไม้ คือให้เข้ายังไง ไม่เข้าให้เข้าตรงนั้นนะคะ มันจะมีร่องนี้นะคะ แล้วให้เรามาตรงนี้ แล้วเราน่าจะหล่นมาจากตรงนู้น แล้วก็ให้เรามาตรงนี้ เพื่ออะไร แล้วให้เราขึ้นไปโดยที่เราไม่รู้ว่า มันขึ้นมาทางนี้ ทางเข้าคือต้องใช้แผ่นขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นอะไรสูงโพด เราก็นึกว่าอะไร เราก็เข้าไหนอะ ไหนทางเข้าเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเค เกือบจะจบคลิปแต่ยังไม่จบเราจะรีวิวต่อ เราอยากรีวิวอันนั้นน่ะที่มันแบบว่า เป็นบ้านที่อยู่ข้างบน เราจะหาให้ได้ ก็คืออาจเราจะหาเจอแต่เราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ออก นะคะ อันนี้หรือเปล่า เห็นว่า home home อีหยังก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ home โห อยู่ข้างๆโรงพยาบาล อยู่แถวหมู่บ้านเรานี่แหละ เฮ้ย เปิดร้าน อุ้ย เหมือนโรงแรมอะ ใช่ปะ โรงแรมใช่ปะ โรงแรมใช่ไหม ใช่แหละ เฮ้ย เขาทำมาให้เป็นโรงแรม อุ้ย เดาถูกเราเก่งมากเลย รู้แต่ภาษาอังกฤษก็ควรจะรู้นะไม่โดนัส โอเค เราจะเข้าไปที่เคาน์เตอร์ อุ้ย มีโรงอาหารให้กินด้วยอ่ะ แบบว่าโรงแรมก็ต้องมีข้าวเช้าให้กินนะคะ ไม่มีข้าวเที่ยงให้กินซื้อเองนะคะ มีแต่ข้าวเช้า โอเค เคาน์เตอร์จะจบ นี่อะไร ห้องน้ำเหรอ ห้องเปล่า เพื่ออะไร เอามาเพื่ออะไร แล้วก็ นั่ง น่าจะนั่งรอแบบว่ามากับเพื่อนใช่ไหม มีเพื่อนอาสาที่จะไปที่เคาน์เตอร์ให้ แล้วก็นั่งรอ ก็อย่างนั้นแหละ เราได้บัตรเครดิตมาแล้ว โห ว้าว โรงแรมสวยจังเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ห้องน้ำมีให้แค่นี้ก็งงใจ หุยมีตรงนี้ด้วยอ่ะ โห ดีดีดี มันเป็นแบบว่า ไม่รู้ครั้งแรกหรือเปล่า โดนัทคิดว่าครั้งแรกที่โดนัทได้รีวิวโรงแรมในเกมซากุระ แล้วก็ไม่เคยเจอโรงแรมในเกมอุ้ย อันนี้หรูกว่านี้ ห้องสองหรูกว่าห้องหนึ่ง โอ้โห สองเตียงเลยนะคะคุณ โห ดีกว่าห้องแรก หน่อย อย่าพูดนะอย่าพูดนะ โรงแรมมันมีหลายๆห้องใช่ไหมคะ แต่โรงแรมที่นี่เป็นโรงแรมที่เดียวที่มี3ห้องให้ลูกค้าเข้า ลูกค้าคนไหนอยากเข้า ต้องรีบจองนะคะ เพราะว่าโรงแรมเราไม่มีให้แค่3ห้องเท่านั้นค่ะ 3ห้องเท่านั้น ไปดูห้องที่3กัน โอ้โห เตียงใหญ่มาก ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ว้าว ห้องน้ำก็คือเขาจัดแยกให้เลย ดีกว่าห้องอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ 100% เพราะว่ายังไม่ถูกใจเราเท่าไหร่ เพราะว่ามันทั้งห้องเล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วก็เป็นโรงแรมที่เรารู้สึกว่าเป็นโรงแรมที่แปลกดีนะคะ มีห้องพักให้แค่3ห้อง มันเป็นโรงแรมหรือเปล่า แต่มันมีภาษาอังกฤษด้านบนให้แต่เราอ่านไม่ออก อุ๊ย อย่าพูดนะ อุ๊ย โทษทีนะคะทุกคน เราลืมไปว่ามันมีบันได แล้วก็มีก็เรียกว่าลิฟต์ ห้องโถง ขอโทษค่ะ เข้าใจผิดค่ะ มีห้องที่4อยู่ ห้องที่4จะ โอเคนะคะ เราเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่าอะไร แบบ โอ้ มีผ้าม่านให้ด้วย ดีจังเลย แต่มันเป็นห้องที่เราต้องสร้างเองนะคะ คือต้องจิน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เขาจัดให้มันเป็นห้องน้ำ จินตนาการต้องล้ำสูงมาก แต่ละห้องมันจะอัพเลเวลไปนะคะ เราต้องทำเอง ก็คือถ้าเราไม่อยากทำก็คือห้องพัก3ห้องเท่านั้น แล้วก็โรงแรมนี้ก็ค่อนข้างจะดีหน่อย มีสระว่ายน้ำแต่ไม่ใช่สระว่ายน้ำผู้ใหญ่สิ เอ้ยอย่าเพิ่งนะคะ เราหาย ขาหาย เขาสร้างสระว่ายน้ำได้ไม่เนียนที่สุดเลย มีสไลเดอร์ด้วยยี่เล่นสไลเดอร์จัง ไม่ลื่น สรุปไม่ลื่น แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเหมือนสระว่ายน้ำเด็ก สมควรแก่เด็กนะคะที่จะมาเล่น แต่มันก็ยังแปลกอยู่ดี โรงแรม เดี๋ยวคุณนะ 4 อ้าว เขาไม่ติดป้ายให้แล้วเหรอ 4 5 6 ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะที่เราเข้าใจผิดว่าโรงแรมที่นี่มีเพียงแค่3ห้องเท่านั้น เดี๋ยวเราจะพูดใหม่ให้นะคะทุกคน โรงแรมที่นี่ก็ยังแปลกอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามีที่ห้องพักให้แค่6ห้องเท่านั้น 6ห้องเท่านั้น ใครอยากจองก็ต้องรีบจองแล้วก็สั่ง แล้วก็ใครจองไม่ทัน3ห้องแรกนะคะ ก็ต้องขอ ขอเสียใจด้วยค่ะ เพราะว่า อีก3ห้องเราต้องทำเองนะคะ จริงมันเป็นเรื่องที่แบบว่า อะไรเราต้องมาสร้างห้องเอง แต่เราเป็น ก็คือเรามารีวิวเราไม่ได้มาสร้างนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ดูดีมากเลยนะคุณโอ้โหเปิดมาดูดีมากเลยเข้าไปปุ๊บ รู้เลยว่าโรงแรมมีให้แค่3ห้องเท่านั้นที่เราไม่ต้องทำเองแต่อีก3ห้องเราต้องทำเองนะคะแล้วเราก็จะไม่ทำให้ลูกค้าเพราะว่าเราเป็นนักรีวิว ใช่ไหม เรามารีวิวโรงแรมแต่เราไม่ใช่เจ้าของโรงแรมแล้วก็เจ้าของโรงแรมก็ไม่อยู่พนักงานก็ไม่อยู่โอเค มันคลิปนี้ก็คงน่าจะรีวิวได้แค่2ที่เท่านั้น ไม่อยาก อย่าเรียกว่า2หลังเลยเพราะว่าโรงแรมไม่ใช่คำว่าหลังนะคะเราจะเรียกเป็นสถานที่คำว่าที่ และเป็นโรงแรมที่แบบว่า ด้านนอกดูดีด้านในคือโอเคเฮเวอร์ แล้วก็เป็นการสร้างที่ไม่มีชิดสุดๆคือมีรูด้วย เราสามารถตัวแบนเหมือนเมื่อกี้แล้วก็ลอดผ่านได้ด้วยนะคะทุกคน ไม่อย่างว่าคุณก็คือตอนแรกก็คือแบบว่าหุยเราคิดว่าแค่เรานั่ง จักรยานมันจะน่าจะแบบว่า หายตัวแบนแล้วก็หายตัวสูง นะคะแล้วแบบว่าเราก็นั่งปุ๊บลุกขึ้นปุ๊บ โอ้โห ทุกคน ก็คือการมองเห็นของเราอะโหลดต่ำมากเลยอะก็คือมันโหลดต่ำคือแบบว่า เราสูงแต่เราเห็นแบบ ที่ต่ำๆประมาณเท้าของคนคือมองขึ้นไปสูงมากเกือบสูงเท่าบ้านที่เราแบบว่าเข้ามาปุ๊บก็คือจะเจออันนี้อะเกือบสูงก็คือสูงประมาณนี้นะคะ สูงประมาณเท่านี้ได้ใช่ ทุกคนคิดดูจากล่างถึงนี่มันสูงขนาดไหนสูงมาก ก็คือแบบว่า เรา คือ โอ้โห สูงได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่เราจะไม่พูดสิ่งที่แบบว่า สิ่งที่แบบว่า อย่างไงอย่างนั้นนะคะ เราก็อธิบายไม่ค่อยจะถูกโอเคมีคิดกัน สละวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย เราเป็นคนที่ไม่ได้พูด เอ้ย เราเป็นคนที่ พูด โอเค ก็คือไม่ใช่คนที่แบบว่าพูดไม่เพราะ ก็คือเพราะอยู่แต่ บางคำก็อาจจะหลุดบ้าง <laughs> ก็ตามนั้นค่ะ บ๊ายบาย